จับปลายฝั่งนี้สิ เพราะไม่งั้นอันนี้มันจะกระเด็นออก
อ่า อ๋อก็วัด
สอดเข้าไปข้างในก็ได้
ได้ใช่ไหมคะอ่ะตรงนี้
โอเค นี้โอเคเทียนมันจะ
ใช่ไหมคะ มันจะ มันจะหัก
ถูกต้องห้ามห้ามจับกระป๋อง ครับกลับมาอีกครั้งนะกับคุณครูสมชายกับคุณครู
ครูจอยค่ะ
ครูจอยเมื่อกี้เราทำอุปกรณ์เสร็จแล้วเนาะครูจอยคราวนี้เราจะมาทำการ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ทดลองกันค่ะ
ทดลองกันเลยก่อนอื่นก็ทำตามหนังสือเรียนในหน้าที่เท่าไหร่นะครับ
หน้าที่หกสิบสองค่ะ
หกสิบสองแต่ก่อนจะดูหน้าหกสิบสองเด็กๆคุณครูมีคุณครูมีกระดาษอยู่สองใบคือ คุณครูเขียนไว้ว่าครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็ขวดที่หนึ่งขวดที่สองขวดที่หนึ่งขวดที่สองนะครับขวดที่หนึ่งกับขวดที่สองนะ อุณหภูมินะครับอุณหภูมิของขวดที่หนึ่งอุณหภูมิของขวดที่สองแล้วก็มีครั้งที่สองก็คือ อันเดิมเลยครับแค่เพิ่มใหม่นะครับเพิ่มใหม่ก็เป็นครั้งที่สองเราจะวัดอุณหภูมิกันกี่ครั้งนะครูจอย
สองครั้งค่ะ
สองครั้งโอเคนะครับเราจะวัดอุณหภูมิกันสองครั้งมาดูในหนังสือเรียนหน้าหกสิบสองข้อที่หนึ่งก่อนเราจะต้องทำอะไรก่อนครูจอย
ข้อที่หนึ่งนะคะเราต้องนำเทียนที่เราเตรียมไว้อ่า
ขั้นที่หนึ่งเนาะเป็นข้อที่สองขอโทษข้อที่สองขั้นที่หนึ่ง
อ่า ค่ะก็คือเรา
การทดลอง
จะต้องนำเทียนที่เราเตรียมไว้นะคะมาวัด นะคะตอนนี้คือปากขวดอะ
ปากขวดอันที่สองอ่าปากขวดใบที่สอง
ปากขวดใบที่สองอยู่ระดับไหนนะคะเราจะต้องวัดเทียนให้อยู่ในระดับเดียวกับปากขวด
อ่าโอเคถ้างั้นคุณครูสมชายยกขึ้นปุ๊บ
ค่ะ
ช่วยยกขึ้นคุณครูสมชายก็ใช้วิธี
ใช้วิธีอย่างนี้นะคะ วัด
สอดเข้าไปข้างในก็ได้
ได้ใช่ไหมคะอ่ะตรงนี้ใช่ไหมคะ
โอเค นี้โอเคถ้างั้นเราก็มาร์คจุดไว้ครูจอยตัดเลย
อ่ามาร์คจุดไว้ ใช้กรรไกรตัดได้เลยนะคะ
ใช้กรรไกรตัดเลยครับใช่ตัดไปเลย จับปลายฝั่งนี้สิ เพราะไม่งั้นอันนี้มันจะกระเด็นออก
อ่า อ๋อก็มีครูสมชายจับให้แล้วไม่กระเด็น
โอเค อ่ะทีนี้เราก็ปักลงไปใน ฝาขวดที่อัดดินน้ำมันเข้าไปแล้วถูกไหมครับฝาขวดน้ำขวดอันนี้แหละครูมาอัดดินน้ำมันแล้วซึ่งในหนังสือเรียน
ฝาขวด
มันไม่มีบอกเด็กๆดูหนังสือเรียนนะครับดูภาพจากที่คุณครูจะขึ้นให้ไม่มีบอกว่าใส่ดินน้ำมันในฝาขวดอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษครูจอย
อืมค่ะค่ะ
เพิ่มเข้าไปเพราะว่าคุณครูมีประสบการณ์
เราจะได้ไม่ต้องไปวางกับพื้นโดยตรง
ใช่เราไม่ต้องวางกับพื้นโดยตรงเราก็หมุนหมุนลงไปวิธีการปักเทียนห้ามกดลงนะเพราะอะไรเอ่ย
ค่ะใช้หมุน
ถ้ากดลงแล้วมันจะ
มันจะมันจะหัก
เทียนมันจะ ถูกต้องเทียนมันจะหัก <laughs> ครูจอยบอกว่าแหมไม่นัดเลย
ดีนะว่าเก่ง
<laughs> โอเคหมุนลงไปครับหมุนลงไปเสร็จแล้ว
ค่ะ
โอเคจากนั้นเราก็ไปวางครับเราจะวัดอุณหภูมิครั้งที่
ครั้งที่หนึ่งก่อน
หนึ่งก่อน อ้าวโอเคคุณครูมาร์คจุดแล้ว
มันจะยาวไปไหมคะครูสมชายระดับหรือว่าได้คะได้
อ่าโอเคนะพอดีพอดีเป๊ะเลยครูจอย
ค่ะ
นะครับ อันนี้การทดลองนี้เด็กๆคำเตือนเลยนะการทดลองนี้มีไฟ นะครับดังนั้นต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับอ่ะทดลองครั้งที่หนึ่งก่อน
อ่ะ
ในหนังสือเรียนบอกว่า ให้เราวัดอุณหภูมิโดยที่ยังไม่จุด
อืมค่ะ
ยังไม่จุดเทียนและยังไม่จุดธูปนะครับให้วัดอุณหภูมิด้านบนและด้านล่าง
ค่ะ
ขวดใบที่หนึ่ง ครูจอยจะวัดใบไหน
ใบนี้ก็ได้ค่ะอยู่ใกล้
ถูกต้อง เพราะครูจอยอยู่ฝั่งนั้นอยู่แล้ว คือถ้าครูจอยจะมาวัดฝั่งนี้ครูสมชายจะไปวัดฝั่งโน้นมันก็
มันก็ดูขัดๆนะคะ
ถูกต้องฮะ <laughs> โอเค เข้าใจธรรมชาติอยู่ โอเคนะ
ค่ะ
โอเค นะครับ เราจะวัดอุณหภูมิครับ อุณหภูมิห้องเรียนนะตอนนี้นะครับ เทคนิคในการใช้เทอร์โมมิเตอร์ก่อนเด็กๆครูสอนนิดนึง เราจะจับด้านบนของเทอร์โมมิเตอร์ กระเปาะสีแดงมีสาร
ปรอท
สารชนิดหนึ่งอยู่ อย่าเพิ่งบอกเด็กๆ
อ๋อ
อย่าเพิ่งบอกเด็กๆ
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวให้เด็กๆไปหาคำตอบว่าสารสีแดงคืออะไร เดี๋ยวคุณครูจะถามในคาบเรียนนะครับ สารสีแดงคืออะไรนะครับ ห้าม ห้ามจับกระเปาะ ตรงจากสารสีแดงด้วยมืออย่างนี้นะครับ ห้ามจับนะ เพราะว่าถ้าเราต้องการวัดอะไรเราจะต้องนะครับ ต้องไปวัดกับสิ่งนั้น เช่นคุณครูต้องการวัดกับอากาศ ต้องให้กระเป๋าสีแดงนะครับ กระเป๋าสีแดงสัมผัสกับอากาศ
ค่ะ
ถ้าคุณครูต้องการวัดมือตัวเองก็ต้องให้กระเป๋าสีแดงสัมผัสกับมือครู
อืม ค่ะ
ต้องการวัดน้ำก็ให้สัมผัสกับน้ำ โอเคนะครับ คุณครูต้องการวัดอากาศบริเวณนี้ กับอากาศบริเวณปากขวด
ค่ะ
ดังนั้นจะแช่มันไว้หรือจับมันค้างไว้ประมาณสัก สิบห้า วินาทีถึง สามสิบ วินาที แล้วเราจะอ่านค่ากันว่าได้กี่องศาเซลเซียส
ค่ะ
โอเคครับ ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ ครูโอจะขึ้นเวลาให้ไปอย่างรวดเร็ว โอเคครับ ได้แล้ว สิบห้า วินาทีนะครับ ครูจอยได้เท่าไหร่ครับ
ได้ยี่สิบหกค่ะ
ครูจอยได้ยี่สิบหก
ยี่สิบหกองศา
องศาเซลเซียสโอเค
ค่ะ อันนี้นะคะ
ยี่สิบหกองศาเซลเซียส
มันนะ
ครูสมชายได้
ต้องหมุนนะ
ยี่สิบ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส โอเคนะ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส บริเวณนี้นะครับ โอเค เก็บประหลอดฮะทีนี้ เก็บประหลอดก่อน คราวนี้ เราจะมาสังเกตกัน สังเกตกันนะครับ สังเกตกันนะ เราจะมาจุดธูปตามหนังสือเรียนในข้อที่สาม ตอนนี้คุณครูบันทึกไว้แล้วนะครับ บันทึกไว้แล้ว บันทึกไว้แล้วนะครับ
อันนี้เป็นอุณหภูมิก่อนการทดลอง
อ่า ครั้งที่หนึ่ง
นะคะ ครั้งที่หนึ่ง
นะครับครั้งที่หนึ่งนะ คุณครูบันทึกไว้แล้ว ครั้งที่หนึ่งได้ยี่สิบแปด เอ่อ ขวดที่หนึ่งได้ยี่สิบแปด ขวดที่สองได้ยี่สิบหก คราวนี้คุณครูจะจุด จุดธูปขึ้นมา ทำในข้อสาม ทำในข้อสามคือ จุดธูปแล้วดับให้เกิดควันแล้วมาจ่อตรงนี้ ครูจอยจะจ่อตรงนี้นะ
ค่ะ
แต่เรายังไม่จุดเทียน
ค่ะ
โอเคนะ เอาละ คราวนี้ คุณครูจะจุดธูปก่อน ธูปขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวรอให้มันติดไฟปุ๊บ อ่า จ่อฮะคุณครู
ได้แล้วใช่ไหมคะ เข้าไปเลยนะ
ใช่ครับ ทีนี้คุณครูสมชายขอไปดับไฟก่อน ดับ ดับไฟด้านบน ดับไฟด้านบนเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น อ่าให้สังเกต สังเกตที่ปลายธูปสีแดงๆ
อันนี้ระดับของการเข้าไปมันมีผลไหมคะคุณสมชายหรือว่า
มีผลไหม ไม่มีผลครับ
หรือว่าระดับนี้ก็ได้
อ่า เดี๋ยวคุณครูมีฉากให้
ความยาว ของธูป
กั้นฉากด้านหลัง สังเกตนะครับ โอเค อ่าเรียบร้อยก่อนครับ แค่นี้ก่อนนะ สังเกตนะครับ โอเค เดี๋ยวคุณครูจอยจับดับควันธูปก่อนได้ไหม ดับได้ไหมฮะ
ทำไงคะ
ทำได้ไหม <laughs> มีอีกอันนึง นี่ไง แล้วก็จุ่มลงไปเลย
จุ่มมา
จุ่มลงไปเลยใช่จุ่มลงไปเลย
อย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ชึบอ่า
พอดึงออกก็ดับแล้ว
อืม
เป็นเทคนิคใหม่
ดีมากเลยค่ะ
โอเค แค่นี้เองครับ อ่า เดี๋ยวเปิดไฟอีกครั้งหนึ่ง เอ่อ น่าจะมีลูกมือมาช่วยในการเปิดไฟนะฮะ
คือการทดลองคุณสมชายเนี่ยต้องใช้คนประมาณแปดคน
เยอะมาก โอเค อันนี้คุณครูเอาฉากมาเพื่อกั้น เด็กๆสังเกต สังเกตตรงนี้ สังเกตตรงนี้ มีควันธูปลอยออกมานิดๆ สังเกตดีๆครับ สังเกตดีๆนะ อ่ะ ควันออกมานิดๆครับ โอเคนะ ออกมานิดเดียว อ้าว คราวนี้เพื่อให้เห็นผลชัดเจนครับ คุณครูสมชายจะทำข้อที่ สี่กับห้า คือจะจุดเทียนขึ้นตรงจุดนี้ และให้ครูจอยนะครับ เอาควันธูปจ่อเข้าไปที่เดิม
ค่ะ
จ่อเข้าไปที่เดิม และครูจอยจะต้องวัดอุณหภูมิตรงนี้ด้วย หมายความว่าครูจอยจะต้องวัดอุณหภูมิ
ระหว่างที่
ระหว่างที่จ่อควันธูป
อ่า
และครูสมชายจะวัดอุณหภูมิด้านบน
ระหว่างที่เทียนจุดอยู่ด้วย
ถูกต้อง ระหว่างที่เทียนจุดอยู่ด้วย แล้วก็จะมีฉากกั้น ฉากกั้นเพื่อให้เราดูว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
จะมี
ทีเนี้ยฉากเนี่ยค่ะใช่
ลูกทีมเราอีกคนหนึ่งไปดับไฟให้
พอดูแล้วว่าตอนเนี้ยฉากก็จะไม่มีคนถือแล้วนะคะคุณสมชาย
อ๋อ ใช่
คุณสมชายต้องต้องจัดฉาก
ไม่ไม่แต่อย่างนี้ครูสมชายจะต้องทำอย่างนี้อ่าหรือถ้าไม่
ไว้ก่อน อ๋ออ่ะโอเคคุณสมชายมือเหลือ คุณจอยมือไม่เหลือนะคะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีฉากกั้น นี่ มีผู้ช่วย
อ๋อโอเค
นี่ไงฮะ เรามีฉากเราอยู่แล้วนี่ มันมีมือที่สี่
อ๋อ
ไม่ต้องมี
เพราะว่าเพราะว่า
มือที่สามไม่ค่อยดี
เพราะว่าครูจอยจะไม่มีมือช่วยแล้วค่ะเพราะไหนจะทูบไหนจะตลอดอีกนะคะ
<laughs> เออ ไหนจะทูบไหนจะ อะไรนะฮะเทอร์โมมิเตอร์ฮะเรียกชื่อให้ถูกฮะ
เทอร์โมมิเตอร์เทอร์โมมิเตอร์ค่ะ พูดผิด
ประหลอดกับคนโบราณฮะ
อ๋อ
โอเคนะ อ่า ติดอย่างนี้นะครับ เราจะติดอย่างนี้นะ
อ่า
อ่า มีฉากกั้นเรียบร้อย โอเคนะครับ เราจะทำการทดลองของครูสมชายขออนุญาตยืนนะครับ ทำการทดลองโดยหนึ่งครูจอยจะทำอะไร
จุดธูปค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ
อ่ะวัดอุณหภูมิ
ไม่ใช่ ครูจอยจะต้องจุดธูปแล้วก็เอาไปใส่ตรงนี้พร้อมกับอะไร
อ่า วัดอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมิ โอเค ครูสมชายก็จะวัดอุณหภูมิตรงนี้ พร้อมกับจุดเทียน
ค่ะ โอเค
โอเคนะ แล้วก็จะไฟมันจะดับเอง ครูดีดนิ้วปุ๊บ มันก็จะดับเลย
โอเค
<laughs> โอเคนะ
คุณจอยอ่าคุณจอยจุดธูปเลยนะ
อ้าวพร้อม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาบันทึกกันว่าอุณหภูมิที่เราวัดได้ และผลการทดลองสังเกตได้เป็นอย่างไร
ค่ะ
โอเค แค่นี้อันสุดท้ายนะครับอ่ะ
ค่ะ อ่ะ
พร้อมแล้วคุณจอยจุดธูปเลย
เริ่มนะ อ่าคุณจอยจุดธูปก่อน
โอเค เดี๋ยวคุณชายจะขอจุดเทียนนะครับ
แบบเลยนะคะ
จับเลยครับโอเคครูจอยพร้อมแล้วมือไหนจะจับอันไหนเอาให้ดีนะ
เนี่ยค่ะเอาอย่างนี้เลยค่ะ
เตรียมพร้อมแล้วนะครูสมชายก็จะ
ใช่
ขอจุดเทียนนะครับขอจุดเทียนก่อน การทดลองนี้อาจจะเกิดอันตรายได้เด็กๆจะต้องอยู่ในความควบดูแลของผู้ปกครองนะครับ อ้าวพร้อมแล้วครูจอยลงเลยครับ อ้าวไฟพร้อมสาม สอง หนึ่งดับเรียบร้อยครับ เอาละอุณหภูมิของคุณครูสังเกตควันครับคราวนี้ครูจอยใส่ธูปเข้ามาลึกๆกว่านั้นอีกนิดนึงโอเค
นี่เลยนะคะ
โอเคนะครับ อุณหภูมิเทอร์โมมิเตอร์ครูจอยตอนนี้เท่าไหร่ครูจอยอ่าน
ตอนนี้เอ่อ
ให้เด็กๆฟังด้วย
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
อุณหภูมิของครูสมชายอยู่ที่สี่สิบสี่แล้วครับ สี่สิบสี่แล้วเด็กๆสังเกตครับสังเกตเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ สังเกตสังเกตตรงตรงเปลวไฟของเทียนครับ เปลวไฟของเทียนครับเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นนะอุณหภูมิของครูจอยเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะยังยังยี่สิบเจ็ดอยู่ค่ะ
ยังยี่สิบเจ็ดอยู่ครับครูของครูสมชายไปที่ห้าสิบหกแล้วครับเดี๋ยวให้กล้องซูมขึ้นมาด้านบนครับตอนนี้ห้าสิบหกแล้ว อุณหภูมิของครูสมชายที่ห้าสิบหกแล้วครับ ห้าสิบหกแล้วนะ หกสิบแล้วครับครูจอยของครูจอยเท่าไหร่ฮะตอนนี้
ยังเท่าเดิมค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดครับครูสมชายไปที่หกสิบกว่าแล้วครับ ครูสมชายหกสิบกว่าแล้วนะเด็กๆสังเกตไหมว่ามีอะไรเกิดขึ้น สังเกตไหมฮะมีอะไรเกิดขึ้นครับลองดูนะมีอะไรเกิดขึ้นครับ โอเคมีอะไรเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวให้ครูโอนะครับตอนนี้ครูอุณหภูมิของครูสมชายไปเจ็ดสิบอ่ะเดี๋ยวขอให้ครูโอแพนกล้องจากจุดนี้เลยนะตามมือคุณครูนะครับ จากจุดนี้นะครับไล่ลงมา ไล่ลงมาครับ แล้วมาทางนี้ครับแพนกล้องมานะมาจะหาครูจอย นี่ครับอ่าโอเคแล้วทีนี้ขอแพนกลับครับ แพนกล้องกลับนะ โอเคครับขึ้นมาด้านบนครับโอเค ผลการทดลองออกมาแล้วนะครับ ผลการทดลองออกมาตอนนี้อุณหภูมิของครูสมชายคงที่แล้วครับ อยู่ที่เจ็ดสิบแปดองศาครับ เจ็ดสิบแปดองศานะครับตอนนี้ด้านบนของครูสมชายนะเจ็ดสิบแปด แปดสิบแล้วครับมันขึ้นมาเรื่อยๆครับแปดสิบแล้ว แปดสิบแล้วครับแปดสิบองศานะฮะโอเคครับ โอเค ทีนี้ขอดับไฟเออขอเปิดไฟครับอ่าครูจอยเอาอุณหภูมิสองอันมาเทียบกัน ความแตกต่างอย่างชัดเจนครับ โอเคนะ โอเคครูจอยดับไฟครับคราวนี้ เก็บเทอร์โมมิเตอร์ครับ คุณครูจอยได้เท่าไหร่นะอุณหภูมิของครูจอย
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ของครูสมชายได้แปดสิบครับ ขอดับไฟก่อนนะครับขอดับเทียนก่อนนะ เอาละเกิดอะไรขึ้นทีนี้ อันนี้เป็นเทคนิคนะฮะเด็กๆ เทคนิคในการตั้งเทียน เทคนิคในการดับเทียน เราใช้เทคนิคง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องเอาไปจุ่มน้ำไม่ต้องเอาไปอะไรเลย ทำไมธูปถึงดับได้คำตอบเพราะอะไรฮะ ใครรู้ได้เดี๋ยว ใครรู้ว่าทำไมธูปถึงดับได้ เอาไปปากดินน้ำมันทำไมธูปถึงดับได้ เดี๋ยวคุณครูจะถามในคาบเรียน ผลการทดลองออกมาเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวเด็กๆมาอภิปรายกันต่อในคาบเรียนครับ สังเกตเห็นอะไรบ้าง แต่ก่อนจะจบคลิปนี้ต้องบันทึกอะไรก่อนนะ
บันทึก
อุณหภูมิ
ค่ะอุณหภูมิ
ของครูจอยขวดที่สองได้เท่าไหร่นะครับ
ได้ ยี่สิบเจ็ดองศาค่ะ
ได้ยี่สิบเจ็ด องศา
ค่ะ
เซลเซียส ของครูสมชายได้ แปดสิบ องศาเซลเซียส ครูจอยถืออันนี้ครั้งที่สอง โอเค เดี๋ยวขอย้ายอันนี้ก่อน ครูสมชายได้ ถืออันที่สองหนึ่ง ครั้งที่หนึ่งครูสมชายวัดได้ ยี่สิบแปด แต่ครั้งที่สองครูสมชายวัดได้ แปดสิบ
แปดสิบ
ครั้งที่หนึ่งครูจอยวัดได้ ยี่สิบหก แต่ครั้งที่สองครูจอยวัดได้ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
สองอย่างนี้มีผล มีผลต่อการทดลองอย่างไร มีผลต่อเจ้าขวดนี้อย่างไร คุณครูโอแผนกล้องให้ดูแล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมาอภิปรายกันต่อในคาบเรียนของคุณครูครับ
ค่ะ
วันนี้เด็กๆจำตัวเลขทั้งสองอันนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ จำตัวเลขทั้งสองอันนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ อ่า โอเค แล้วพบกับคุณครูในคาบเรียนครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ